เสือโอ๋ลุยสวนนะครับ วันนี้จะพามาหาอะไรกินในสวนกันสักหน่อย อ้าว ฝรั่งยังไม่มีให้กินเลย โอ้ ลำไย นี่แดงอินโด ลูกแดงแป๊ด หอมกรุ่น แต่ยังกินไม่ได้ เจอมะเดื่อฝรั่ง อ้าว ไงแตกคาถุงอย่างนี้ละเนี่ย ฟึบ อ้าว เจอแล้ว สุกแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว อ้าว แล้วเอ็งมากันทางยังไงเนี่ย ฮะ เอ็งมากันยังไงเนี่ย